เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สาวใช้ที่นั่งสลึมสลือเพราะความง่วงอยู่ข้างเตียงสะดุ้งด้วยความตกใจ เมื่อเห็นว่ามู่อิงซีฟื้นแล้ว ก็รีบร้อนวิ่งถลาออกมาบอกทหารเฝ้าหน้าห้อง รีบไปรายงานท่านอ๋อง พระชายาฟื้นแล้ว ในห้องโถงประชุม โม่จิ่งอี้จีหลิงและคนอื่นๆกำลังปรึกษาหารือกันถึงแผนบุกเมืองใหญ่ทางทิศเหนือ แม้จะกำลังคุยแผนการรบ แต่ทุกคนก็มองออกว่าจิตใจของแม่ทัพนั้นไม่อยู่ที่นี่ หลายวันนี้โม่จิ่งอี้แทบไม่สบสายตาผู้ใด ทว่าสิ่งที่ควรทำในตอนกลางวัน เขายังคงลงมือทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ถึงขั้นพยายามที่จะทำให้สำเร็จดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อถึงเวลาค่ำก็เฝ้าอยู่ข้างเตียงมู่อิงซีทั้งคืนจนถึงเช้า ต่อให้เป็นร่างกายที่หลอมขึ้นจากเหล็ก ก็ไม่สามารถอดทนกับความทรมานเช่นนี้ได้ ความทุกข์ทรมานในใจเขานั้น ทุกคนล้วนเห็นอยู่ในสายตา แต่ก็ทำได้เพียงทอดถอนใจอยู่ภายใน วิธีบุกโจมตีของท่านแม่ทัพ พูดได้ว่าเฉียบขาด สามารถทำให้กองกำลังทหารเข้ายึดเมืองได้อย่างราบรื่น เขาไม่ลังเลกระทั่งการเสียสละชายาตน แต่ความเจ็บปวดในใจเขาในหลายวันนี้ กลับยิ่งเพิ่มพูนขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าผู้ใดล้วนมองออกว่าเขารักพระชายามากเพียงใด ยิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บปวดมาก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ทางด้านในตอบรับแล้วเก๋อเฉาจึงกล่าวรายงาน ท่านอ๋อง พระชายาฟื้นแล้ว ทันทีที่ได้ยิน โม่จิ่งอี้ที่เดิมยังนั่งอยู่บนเก้าอี้หลัก ก็พุ่งตัวไปยังประตูห้องโถงอย่างรวดเร็ว เดินออกไปข้างนอกด้วยความรีบร้อน ทว่าเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ จึงหมุนตัวกลับไปทางห้องโถงแล้วกล่าวขออภัย รองแม่ทัพจี พวกท่านคุยกันไปก่อน ท่านรีบไปเถอะ ที่นี่มีพวกเราอยู่ไม่ต้องกังวล จีหลิงโบกมือให้เขา เมื่อได้ยินว่ามู่อิงซีฟื้นแล้ว พวกเขาเองก็รู้สึกดีใจด้วยจากใจจริง แล้วจะห้ามเขาได้อย่างไร โม่จิ่งอี้เดินตรงไปยังด้านนอกประตูห้องของมู่อิงซี ในใจเขาอยากพบหน้านางอย่างยิ่ง ทว่าขณะกำลังจะก้าวเข้าไป กลับรู้สึกลังเลใจ เขาควรเผชิญหน้ากับซีเอ๋ออย่างไรดี โม่จิงอี้หลับตาลง กลบความเจ็บปวดเอาไว้ ต่อให้ความลังเลมีมากแค่ไหน ก็สู้ความต้องการที่อยากพบซีเอ๋อไม่ได้ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินเข้าไป พบว่ามู่อิงซีกำลังนอนตะแคงหันหลังให้ประตู เขาจึงเรียกเสียงเบา ซีเอ๋อ ทว่านางไม่ตอบสนอง เขาถอนหายใจ ค่อยๆเดินเข้าไปทรุดตัวนั่งลงข้างเตียง ซีเอ๋อ ท่านหมอบอกว่าบาดแผลของเจ้า หากนอนหงายจะดีกว่า นอนตะแคงเช่นนี้อาจทำให้กดทับบาดแผลได้ พลิกตัวเถอะนะ มู่อิงซียังคงนิ่งเฉย สายตาโม่จิงอี้ตกไปอยู่ที่ถ้วยยา ซึ่งวางไว้ข้างเตียง ยายังอยู่เต็มถ้วย เขาเหลือบมองไปที่สาวใช้อย่างตำหนิ สาวใช้รีบร้อนคุกเข่าลงบนพื้นทันที ท่านอ๋อง พระชายาไม่ยอมดื่มยา ลุกขึ้นเถอะ เจ้าออกไปก่อน เพคะ สาวใช้รีบร้อนถอยออกไป แล้วปิดประตูลง สีเอ๋อ ข้ารู้ว่าตอนนี้ต่อให้พูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ ทั้งหมดเป็นความผิดข้า เป็นข้าที่สมควรตาย แต่ข้าไม่รู้ ไม่รู้ว่าเจ้ากำลังตั้งครรภ์ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องลูกกับข้า ท่านไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะพูดถึง ออกไป ข้าไม่อยากเห็นหน้าท่าน โมอิงซีที่ยังคงหันหลังให้ ใช้น้ำเสียงเย็นชาขัดจังหวะการพูดของเขา โมจิงอี้ยิ้มอย่างขมขื่น ซีเอ๋อพูดไม่ผิดสักนิด เขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะพูดถึงลูก เด็กที่ยังไม่ทันได้ออกมาลืมตาดูโลกคนนั้น เป็นเขาที่ทำลายชีวิตอีกฝ่ายด้วยมือตนเอง เขารู้ดีว่านางไม่อยากพบหน้าตน ตั้งแต่ที่เขาเข้ามา นางก็หันหลังอยู่ตลอด ไม่ยินยอมแม้แต่จะพลิกตัวมา แต่เขาจะออกไปตามที่นางขับไล่ได้อย่างไร สีเอ๋อ เจ้าจะโกรธ จะเกลียด จะเคียดแค้นข้ามากแค่ไหน เจ้าสามารถระบายได้ทั้งหมด แต่ข้าขอร้อง อย่าทรมานตัวเองแบบนี้ ตอนนี้ร่างกายเจ้าอ่อนแอ ข้าจะป้อนยาให้เจ้าดีหรือไม่ ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ เนิ่นนาน มู่อิงซีก็ยังไม่ส่งเสียงใด ม่อจิงอี้รู้มาตลอดว่านิสัยของนางนั้นตรงไปตรงมา หนักแน่น หากนางตัดสินใจแล้วไม่มีทางเปลี่ยนใจโดยง่าย ก่อนหน้านี้เขายังสามารถดึงหน้าตายวุ่นวายกับนาง จนนางทนไม่ไหว จำต้องยอมรับอย่างเสียไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาทำเช่นนั้นไม่ได้อีกแล้ว ที่ทำได้มีเพียงเฝ้านางอยู่ทางด้านข้างอย่างเงียบๆ เขาประเมินความอดทนของนางต่ำไป เขานั่งอยู่ข้างเตียงนานแล้ว ยาในถ้วยไม่รู้ให้สาวใช้เปลี่ยนไปแล้วกี่รอบ แต่นางยังคงดื้อรั้น ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ ยังคงหันหลังให้เขา แม้แต่หน้าก็ยังไม่ยอมให้เขาเห็นสักนิด เขาให้คนต้มโจ๊กแล้วส่งเข้ามา ปลอบอยู่นาน นางก็ยังคงไม่ขยับเขยื้อน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ เขาตัดสินใจยื่นมือออกไปจี้สกัดจุดนาง จากนั้นก็อุ้มร่างกายที่แข็งทื่อของนางขึ้นอย่างง่ายดาย พลิกตัวนางกลับมานอนด้วยความระมัดระวัง ราวกับกำลังประคองสิ่งของล้ำค่า เหตุผลที่ต้องจี้สกัดจุดนาง เป็นเพราะเขารู้ว่านางไม่ยอมให้เขาแตะต้องตัวแน่ นางจะต้องขัดขืนอย่างสุดกำลัง ตอนนี้ร่างกายนางมีบาดแผล หากปล่อยให้ขัดขืน บาดแผลจะยิ่งปริแตก นางยังคงหลับตาสนิท แม้จะหมุนตัวกลับมาแล้วก็ยังไม่ยินยอมที่จะลืมตาขึ้นมองเขา เขาพยายามสะกดกลั้นความเจ็บปวดในใจ อมยาไว้ในปาก ก้มหน้าลงประกบปากนางไว้ ส่งผ่านยาที่อยู่ในปากตนเข้าไปในปากนางจนหมด โมจิงอี้รับรู้ได้อย่างชัดเจน ในตอนที่เขาเข้าใกล้ริมฝีปากนาง ร่างกายนางแข็งทื่อขึ้นทันที ในตอนที่เขาป้อนเสร็จหนึ่งคำ เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็พบว่าหางตาของนางมีหยดน้ำตาไหลออกมา ทั้งที่ดวงตานางยังคงหลับสนิท เป็นหยาดน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไร้เสียง เขาป้อนยาในถ้วยทีละคำจนหมด จากนั้นก็จูบซับน้ำตาบนใบหน้านางออก กลับพบว่ายิ่งจูบน้ำตานางก็ยิ่งไหลออกมามากขึ้น ไม่ว่าจะปลอบโยนอย่างไรก็ไร้ผล สีเอ๋อ ข้าขอโทษ ทั้งหมดเป็นความผิดข้า อย่าร้องไห้อีกเลย กินโจ๊กให้หมดดีหรือไม่ รอให้อาการบาดเจ็บของเจ้าดีขึ้น ข้ายอมให้เจ้าทุบตี ด่าทอ ระบายความโกรธ สีเอ๋อ เจ้าอยากจะทรมานตนเองให้เจ็บจนตาย หิวจนตายงั้นหรือ โมจิงอี้กัดฟันถาม ได้ หากเจ้าต้องการตาย ข้าจะตายไปพร้อมกับเจ้า หากนางยืนกรานอยากตายไปพร้อมกับลูก เขาเองก็ไม่ห้าม ขอแค่ให้เขาได้ตายไปพร้อมกันกับนางก็พอ เส้นทางแห่งความตาย พวกเขาสามคนจะเดินไปด้วยกัน ตายหรือ มู่อิงซีได้ยินคำว่าตาย สติพลันกลับคืนมา ก่อนหน้านี้มิใช่ว่าเธอรับปากเหล่าหมัวมัวหรือ ว่าจะพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไป เสี่ยวหานและท่านผู้เฒ่าหมีเอง ก็ยังรอความช่วยเหลือจากเธอ หากเธอตายแล้วใครจะไปช่วยพวกเขา ไม่ เธอยังตายไม่ได้ ท่านออกไป ให้สาวใช้เข้ามา แล้วข้าจะยอมกินข้าว จะยอมดื่มยา และรักษาบาดแผลให้ดี หากท่านอยู่ ต่อให้ต้องตายข้าก็จะไม่กิน นี่คือประโยคที่สองที่นางพูดกับเขา หลังเขาพยายามปลอบโยนอยู่นาน แม้จะยังคงเป็นการขับไล่เขาไป แต่อย่างน้อยนางก็ยอมกินข้าว ยอมดื่มยาแล้ว โมจิงอี้อดทนกับความปวดร้าวภายในใจ พยักหน้า ได้ ข้าไป ข้าจะให้สาวใช้เข้ามาป้อนโจ๊กให้เจ้า เขาคลายจุดที่สกัดไว้ เดินออกจากประตูอย่างเซื่องซึม บอกให้สาวใช้ที่เฝ้าอยู่ทางด้านนอกเข้ามาป้อนโจ๊กให้นาง จากนั้นก็เดินไปพิงร่างอยู่บนผนังด้านนอกห้อง ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน สาวใช้นามเสี่ยวยู่ ป้อนโจ๊กมู่อิงซีเสร็จก็เก็บถ้วยยกออกมา เมื่อมองเห็นโม่จิงอี้ยืนพิงอยู่ข้างประตู ด้วยท่าทางเหนื่อยล้า ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก กำลังจะทำความเคารพ แต่ก็ถูกเขาห้ามไว้ เขาโบกมืออย่างเหนื่อยล้า ส่งสัญญาณให้นางออกไป เพราะซีเอ๋อไม่อยากเห็นหน้า เขาจึงทำได้เพียงยืนอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนนาง หลายวันหลังจากนี้ เมื่อจัดการเรื่องราวในกองทัพเสร็จ ขอเพียงมีเวลาว่าง โม่จิงอี้จะต้องไปอยู่เป็นเพื่อนมู่อิงซีในห้อง แม้นางไม่ยอมพูด ทั้งยังหันหลังให้เขาทั้งวัน เขาก็ไม่คิดจะบังคับนาง สามารถเฝ้านางได้อย่างสงบเช่นนี้ เขาก็พอใจแล้ว ทุกครั้งเมื่อถึงเวลาดื่มยากินข้าว เขาจะเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบๆ ยืนพิงอยู่ข้างประตู รอให้สาวใช้ป้อนยาและอาหารเสร็จถึงจากไป ตกกลางคืนรอหลังนางหลับ เขาจึงค่อยเข้ามาในห้อง นั่งอยู่ข้างเตียง อาศัยแสงจันทร์มองดูสีหน้านางขณะกำลังหลับไหล มีเพียงแค่ในเวลานี้ เขาถึงเห็นใบหน้าของนาง ก่อนฟ้าจะสว่าง เขาจึงค่อยจากไปอย่างไร้ซุ้มเสียง มู่อิงซีตัดสินใจจะพยายามฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุด เพื่อไปช่วยเสี่ยวหาน เธอจึงให้ความร่วมมือในการกินอาหารและดื่มยาอย่างตรงเวลา ต่อมาค่อยแข็งแรงขึ้น อดทนกับเทียบยาที่หมอชราเขียนให้ไม่ไหว เธอจึงเขียนเทียบยาเอง แล้วให้เสี่ยวยู่นำไปให้ท่านหมอ นี่ไม่ได้หมายความว่าเทียบยาที่หมอชราเขียนให้เธอไม่เหมาะสม แต่ยาที่หมอชราเลือกใช้ คือการบำรุงพลังหยาง ปรับสมดุลในร่างกายอย่างช้าๆ มู่อิงซีเข้าใจดีว่าท่านหมอทำเช่นนี้เพื่อถนอมร่างกายเธอ ทำให้การขับทารกในครรภ์เป็นไปด้วยดี ตัวเธอเองก็จะไม่ทรมาน แต่เธอไม่อาจรอได้อีก สิ่งเดียวที่เธอนึกถึงมีเพียงเสี่ยวหาน ที่ไหนจะมีแก่ใจทนุถนอมร่างกายตนเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปอยู่ได้อีก หลังหมอชราได้เห็นเทียบยา ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก รีบนำเอาเทียบยานั้นไปให้โม่จิงอี้ทันที โม่จิงอี้ขมวดคิ้ว ขอคำอธิบายรายละเอียดของตัวยาจากเขา เมื่อรู้ว่าประสิทธิภาพของยานี้รุนแรง แม้จะให้ผลดีกับการสมานบาดแผล ฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แต่ในทางกลับกันก็มีความเสี่ยงที่จะมีผลร้ายต่อร่างกาย และมีความเป็นไปได้อย่างสูง ที่จะส่งผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ในครั้งต่อไป ร้ายแรงถึงขนาดอาจตั้งครรภ์ไม่ได้อีก หมอชราอธิบายไปพลาง สังเกตสีหน้าที่เปลี่ยนเป็นเศร้าหมองลงของโม่จิงอี้ไปพลาง ในที่สุดความเจ็บปวดของโม่จิงอี้ตอนก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนเป็นถูกความโกรธเข้ามาแทนที่ ที่แท้นางอยากทำอะไรกันแน่ นางคิดอยากใช้วิธีนี้เพื่อเตือนว่าเขาฆ่าลูกของตนเองหรือ นางตั้งใจที่จะทำร้ายร่างกายเพื่อทรมานตนเอง ทรมานเขางั้นหรือ ห้ามให้นางใช้เทียบยาที่นางเขียน ห้ามเด็ดขาด ได้ยินหรือไม่ หมอชราฟังเสียงตะโกนของเขาก็พลันลนลานพยักหน้าเนื้อตัวสั่นเทา ก่อนจะรีบก้าวถอยออกไป ในตอนพลบค่ำ มู่อิงซีนั่งอยู่ตรงริมหน้าต่าง ไม่รู้ว่านั่งเหม่อลอยอยู่นานแค่ไหน จึงปล่อยให้หน้าต่างเปิดกว้าง กระทั่งลมหนาวพัดเข้ามาโดยไม่รู้ตัว เสี่ยวอยู่ที่เพิ่งยกยาเข้ามา เห็นเหตุการณ์จึงรีบร้อนวางถ้วยยาลง เดินตรงไปปิดหน้าต่างทันที ตอนนี้นางจึงสังเกตเห็นว่าบนใบหน้าพระชายามีน้ำตาไหลอยู่ พระชายา ท่านหมอบอกว่าท่านเพิ่งจะแท้งบุตร จะตากลมไม่ได้นะเพคะ เสี่ยวอยู่จับมือนางไว้ พอสัมผัสมือที่เย็นราวกับน้ำแข็งของนาง ก็ทำให้รู้สึกตกใจอย่างมาก หากท่านแม่ทัพรู้ว่านางดูแลพระชายาไม่ดี จะต้องลงโทษนางแน่ โอ้ ข้าคิดว่านั่งเพียงครู่เดียวแท้ๆ ลืมเวลาไปเลย มู่อิงซีเพิ่งได้สติกลับมา พบว่าร่างกายตนเองเย็นเยือก รู้สึกถึงความหนาวเย็นบนใบหน้า รีบยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา ที่ไม่รู้ว่าไหลออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างรวดเร็ว ที่จริงเธอไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่ยอมปล่อยวาง แต่การนอนอยู่บนเตียงน่าเบื่อเกินไป เธอจึงลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงไปที่หน้าต่าง ยกมือขึ้นลูบที่ท้องน้อย นึกถึงลูกที่สูญเสียไป และเหล่าหมัวมัวที่ตนปกป้องไว้ไม่ได้ จากนั้นก็หลงลืมเวลาไป เสี่ยวอยู่รีบประคองนางกลับไปนั่งลงบนเตียง ใช้ผ้าห่มคลุมร่างนางไว้อย่างแน่นหนา จากนั้นจึงยกถ้วยยาขึ้นมาป้อนนาง ทว่ายาเพิ่งจะส่งมาที่ริมฝีปากของมู่อิงซี เธอดมเล็กน้อย เวลาผ่านไปไม่นานก็สามารถแยกออกได้ว่ายังคงเป็นตัวยาเดียวกับก่อนหน้านี้ จึงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เสี่ยวอยู่ เจ้าได้นำเอาเทียบยาให้ท่านหมอหรือยัง ให้แล้วเพคะ เสี่ยวอยู่มองนางอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวตอบกลับเสียงเบา พระชายา ท่านอ๋องบอกว่าจะเปลี่ยนยาไม่ได้ หากท่านอยากตาย สามารถไม่ดื่มยา หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย จากนั้นท่านอ๋องจะลงไปนอนที่ใต้ดินเป็นเพื่อนท่าน ขณะที่เสี่ยวอยู่กำลังพูดประโยคนี้ ก็ตั้งอกตั้งใจสังเกตสีหน้าของนาง เห็นเพียงนางยิ้มเย้ยหยัน จากนั้นก็หยิบเอาถ้วยยาจากมือตนไป ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ แล้วดื่มยาจนหมดถ้วยในทันที ดื่มยาเสร็จก็นอนลง เสี่ยวอยู่มองดูนาง อยากพูดอะไรออกมาสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้พูด นางรู้สึกปลาบปลื้มใจในความรักใคร่ภรรยาของท่านอ๋อง แต่พระชายากลับดูเหมือนไม่รู้สึกปลาบปลื้มใจแม้สักนิด ในตอนที่นางยกถ้วยยาออกไป ก็พบเข้ากับโม่จิงอี้ที่อยู่หน้าประตู จึงย่อตัวทำความเคารพ แล้วทำอย่างที่โม่จิงอี้เคยบอกก่อนหน้า ไม่จำเป็นต้องไถ่ถามให้มากความ ทำความเคารพเสร็จก็ถอยออกไป มู่อิงซีพักฟื้นอยู่หนึ่งเดือน ในที่สุดร่างกายก็ฟื้นกลับมาเป็นปกติ น่าเสียดายร่างกายสามารถฟื้นฟูได้ แต่บาดแผลในใจกลับไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับคืนเป็นปกติได้โดยง่าย ในช่วงระยะนี้ เธอได้รู้จักเสี่ยวยูว่าที่นี่คือจวนเจ้าเมืองคนก่อนในเมืองอูกู เรือนที่เธอพักอยู่มีสภาพแวดล้อมสวยงาม เงียบสงบที่สุด โม่จิงอี้รู้ว่าเธอไม่ชอบความวุ่นวาย ในวันปกติ นอกจากสาวใช้ที่ดูแลแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดมารบกวน แต่ด้านนอกเรือนกลับมีองครักษ์และทหารซุ่ม ถูกจัดให้เฝ้าเรือนอยู่เป็นจำนวนมาก เธอรู้มาโดยตลอด เพียงแค่โม่จิงอี้มีเวลาว่างก็จะมาเยี่ยม แต่เธอกลับไม่เคยมองเขาตรงๆสักครั้ง บางครั้งเธอก็ได้ยินเสี่ยวอยู่เล่าว่าเวลาใดที่ท่านอ๋องจะออกศึกอีกครั้ง ถ้าว่าขอเพียงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขา เธอจะไม่ตอบสนอง ถึงขั้นไม่แม้แต่ยินยอมที่จะฟัง ในเดือนนี้กองกำลังทหารของแคว้นเป่ยม่อภายใต้การนำของม่อจิงอี้ใช้เมืองอูกู่เป็นฐานทัพออกรบกับเมืองรอบด้านมาหลายครั้งยึดครองได้หลายเมืองบังคับให้เจ้าแคว้นจินอูส่งคนมาขอสงบศึกหลายครั้งยอมสูญเสียอีกหลายเมืองส่งของบรรณาการล้ำค่ามากมายเพื่อขอยุติศึก ตาเฒ่าจินขอสงบศึกจิงอี้ท่านคิดว่าอย่างไรจะยอมรับแล้วถือโอกาสถอยทัพกลับไปรับมือกับชนเผ่าเชียงสีทางด้านทิศเหนือหรือไม่ ออกรบชนะอยู่หลายครั้งบรรดานายพลรู้สึกฮึกเหิมจีหลิงดื่มเหล้าอึกใหญ่ถามไปยังม่อจิงอี้ที่นั่งเงียบไม่พูดจาอยู่บนเก้าอี้หลักม่อจิงอี้เงยหน้าขึ้นในสายตากลับมีความแน่วแน่ที่ผิดปกติ ไม่ อีกไม่กี่วันบุกเข้าโจมตีเมืองหลักของแคว้นจินอูบังคับให้สละบัลลังก์ ในตอนนั้นที่อีกฝ่ายบังอาจจับผู้หญิงของเขามาเป็นตัวประกันก็ควรจะรู้จุดจบได้แล้วเขาจะใช้ทั้งแคว้นจินอูมาเซ่นไหว้วิญญาณลูกตนที่ยังไม่ได้ออกมาลืมตาดูโลกนั่น ก็ดีแต่การรบครั้งนี้คงไม่ง่ายเหมือนการโจมตีเมืองเล็กที่ผ่านมาเหล่านั้น จีหลิงเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเขายินยอมที่จะใช้โอกาสบุกโจมตีแคว้นจินอูมากกว่าแต่จากการกำชับครั้งแล้วครั้งเล่าของเนี่ยเชียนคุณทำให้จดจำได้ว่าพระชายาเป็นแก้วตาดวงใจของท่านอ๋องก่อนจะเสนอเงื่อนไขใดต้องคำนึงถึงนางเป็นหลักดังนั้นจึงเสนอให้ถอยทัพแล้วบุกเข้าโจมตีชนเผ่าทางทิศเหนือแทน หากบุกโจมตีแคว้นจินอูอาจไม่สามารถกลับมาดูแลพระชายาของท่านได้ในสองสามวัน ท่านวางใจจะให้นางอยู่ที่เมืองอูกู่เพียงลำพังหรือ ให้ทหารซุ่มของท่านส่งนางกลับเมืองหลวงเถอะ เนี่ยเชียนคุณเสนอเขามองออกตั้งแต่แรกมู่อิงซีเป็นจุดอ่อนของโม่จิงอี้หลายวันมานี้ไหนจะนำทัพออกศึกไหนจะต้องดูแลสุขภาพของผู้หญิงของตนยังต้องระมัดระวังดูแลอารมณ์ของนางต่อให้ร่างกายทำมาจากเหล็กก็ต้องมีวันล้มป่วยบุกโจมตีแคว้นจินอูไม่ใช่เรื่องเล็กหากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วโม่จิงอี้จะต้องทนไม่ไหวทางที่ดีที่สุดคือส่งมู่อิงซีกลับไปเพื่อให้เขามีจิตใจจดจ่ออยู่ที่เรื่องการรบ ที่เมืองหลวงยังมีปัญหามากมายคั่งค้างนางกลับไปข้ายิ่งไม่วางใจ ข้าคิดจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นางแล้ว ทุกท่านไม่ต้องลำบากใจ ปรึกษาหารือแผนการโจมตีที่จะเกิดขึ้นเถอะ ทุกคนกำลังปรึกษาหารือ เก๋อเฉาก็เคาะประตูขัดจังหวะอีกครั้ง โมจิงอี้กล่าวขออภัย แล้วให้พวกเขาปรึกษากันต่อ ส่วนตัวเขาถอยออกมา แต่ไหนแต่ไรเก๋อเฉารู้จักขอบเขต หากมารบกวนในเวลานี้ จะต้องเป็นเรื่องของมู่อิงซีอย่างแน่นอน เป็นเช่นนั้นจริง พอเก๋อเฉาเห็นเขาออกมาก็รีบยกมือขึ้นคำนับ ท่านอ๋อง พระชายาจะพาเสี่ยวอยู่ออกไปข้างนอก นางจะไปที่ใด นางบอกว่าจะออกไปเดินเล่น แล้วจะรีบกลับมา โมจิงอี้มีความคิดที่ไม่ปรารถนาจะให้นางออกไป แต่เขาเข้าใจว่านางไม่มีทางเชื่อฟัง หากอนุญาตเขายังสามารถส่งคนไปปกป้องนางได้อย่างเปิดเผย หากไม่อนุญาต เพียงไม่ทันระวังนางก็จะลอบออกไปเอง ให้ฉือ ไม่ วาง เลียง ทหารซุ่มทั้งสี่คน ปลอมตัวติดตามไป ห้ามอยู่ห่างจากนางเกินหนึ่งก้าว เก๋อเฉา เจ้าพาท่านหมอติดตามไปด้วย ห้ามไม่ให้นางห่างไปจากสายตาของพวกเจ้าเกินหนึ่งก้าว เก๋อเฉาประหลาดใจ แต่ไหนแต่ไรท่านอ๋องให้ทหารซุ่มลอบเฝ้าปกป้องอยู่ตลอด ยากนักที่จะให้พวกเขาปรากฏตัว แต่ตอนนี้คาดไม่ถึงว่าจะออกคำสั่งให้พวกเขาอยู่ห่างจากพระชายาไม่เกินหนึ่งก้าว แบบนี้จะต้องเปิดเผยร่องรอยของพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัย ได้ยินหรือไม่ โมจิงอี้ไม่ได้รับการขานรับจากเก๋อเฉา จึงเอ่ยถามอย่างไม่สบอารมณ์ พะยะค่ะ หลานเยียนจะมาถึงเมื่อใด ยามพบค่ำพะยะค่ะ อืม ออกไปเถอะ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ